อ้าว ใส่น้ำมันลงไป ผัด ในแบบของยัยเทือง อันนี้ถั่วลันเตา อันนี้ตับ ตับนะทุกคน ยายจะล้างและใส่ตะกร้า แล้วก็ตั้งไว้ในซึ้งล้างชามใช่ไหม แล้วก็ปล่อยให้เลือดมันไหลออกไป แล้วยายก็ล้างปล่อยน้ำล้างแบบน้ำไหลอ่ะ แล้วก็ล้างไป แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ล้างไป แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนมันหมดเลือดอ่ะ แล้วมาดูนะ นี่แบบของยัยเทืองนะ เราไม่มีเวลามาล้างพิถีพิถันนะทุกคน ชีวิตบ้านๆอย่างยาย ยายคิดว่าก็มีเยอะที่เร่งรีบ คือเวลาทำเงินมากกว่าเวลาทำกิน ทุกคนมาดูยายทำกิน แล้วก็รีบไปทำเงิน ไม่ทำก็ไม่มีกิน
ลิขสิทธิ์แน่นอน
นี่จะส่งกระสิทธิ์อะไร ไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าคลิปฉันยังไม่ได้สร้างรายได้ ตับลงไปทุกคน แล้วก็ถั่วลงไป ง่ายๆสไตล์ยัยเทือง น้ำปลา ซีอิ๊ว
อื้อหือ
น้ำมันหอย
ชูรส โอ้โห เยอะอ่ะ
ผงชูรส ได้ที่เลย ทีเดียวไม่ต้องปรุงต่อ รสชาติ
ผงชูรส
แต่เดี๋ยวยายจะเอาให้ตับสุกหน่อยนะทุกคน เพราะยายไม่ชอบกินของดิบ
นัวนัว
สุกๆดิบๆก็ไม่กิน ถ้าจะให้มันสุกง่ายต้องเติมน้ำลงไปนิดนึง น้ำที่เติมยายก็ใช้น้ำร้อนนะทุกคน
กาน้ำในตำนาน
แล้วมันจะช่วยให้ตับสุกไว ถ้าไม่งั้นตับก็จะสุกๆดิบๆเห็นไหมยังมีเลือดเลือดอยู่เลย ยายไม่ชอบ ยายทำกินกับตายายจะทะเลาะกันทุกวัน ลืมไปที่จริงอ่ะ จะต้องเอาถั่วใส่ทีหลังให้ตับสุกก่อน ตอนนี้ยายใส่ไปแล้วไม่เป็นไรนะ เพราะคนอย่างยายไม่เคย perfect ทำอะไร ไม่ลืมนู่นก็ลืมนี่ ไม่ลืมนี่ก็ลืมนั่น
บางทีไม่ลืมแต่ใส่ผิดขั้นตอน
ดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะทุกคน แต่อย่าเอาอย่างยาย ยายขี้ลืม โอเค ใช้ได้แล้ว เป็นไงทุกคน
ปู่เริ่มมีอาการ
น่ากินไหมครับ มาทุกคนมากินผัดกับยาย ผัดตับใส่ถั่วลันเตา